สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Hobbit Bike วิภาวดี 12 งามวงวาน 54 นะครับ วันนี้ไปกันต่อเลยอยู่กับ Ducati Monster M821 Performance ปีคศ 2021 เป็นปีสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมไป 937 นะครับ ต้องบอกว่าทำไมคันนี้มันเป็น Performance อ่ะ คันนี้เป็น Performance นะครับ เพราะว่ามีกอง มีกล่องที่เป็นของ Performance ติดอย่างเดียวคือ ลูกค้า เอาท่อออกไปแล้วนะครับ กลายเป็นใส่ท่อเดิม รถก็เลยไม่ Performance ซะเต็มที่ แต่ถ้าลูกค้าไปเปลี่ยนท่อเนี่ย คือเป็น Performance แบบเต็มพิกัดเลยนะครับผมสำหรับคันนี้รถปี 21 ที่สำคัญอีกแล้วมาดูเลขไมล์ครับ เดี๋ยวกดให้ดูครับ คันนี้นะครับเลขไมล์เห็นแล้วจะตกใจ รถแค่ 2 มือเท่านั้นเอง 5,288 ไมล์แท้ รถแท้ ไม่เชื่อมาดูสภาพได้ คอมาร์กสีจากโรงงานเนี่ย เรียกได้ว่าอยู่แทบจะครบๆเลยเห็นไหมนี่คือหม้อน้ำนะครับ และเนี่ยคือสีโครงนี่คือไมล์โครง และเนี่ยคือรอยแต้มนะครับ 5,000 กว่าโลคันนี้ ผมซื้อมาจากอยุธยา ซื้อเสร็จลูกค้ามาซื้อไปคนที่ 2 ขายคืนเนื่องจากว่าผ่อนหมดแล้ว แล้วก็เอาไปเปลี่ยนรุ่นนะครับ เป็น 796 นะครับ แล้วก็แต่งเต็ม service เต็มไปแล้วเรียบร้อย อันนี้เป็น M821 Performance Gen 2 ซึ่งต่างจาก Gen 1 อย่างไร หลักๆเลยคือจอที่เป็น TFT นะครับ เราจะบอกค่าทุกอย่าง ความเร็ว น้ำมันเกียร์ องศา ไมล์หลักกิโล ABS เท่าไหร่ Ducati Traction Control เท่าไหร่ เวลา Ducati Quick Shift Up Down Ducati Quick Shift Up Down ต้องบอกก่อนว่า ไม่ได้มาจากโรงงานนะครับ อันนี้คือซื้อใส่ซึ่งเป็นของ Ducati Performance Official เลย Up Down เลย ต้องบอกว่าเพิ่มความขี่มันไปอีก 100% ขี่มานะ 5,000 6,000 รอบขึ้นสีส้ม redline เตะปึ้งปึ้งปึ้ง up down บอกเลยว่ามันมากแล้วก็ปลอดภัยมากๆนะครับ มาคันนี้ แล้วก็มีของแต่งอีกชิ้นหนึ่งที่เนียนไปกับตัวรถเลย จริงๆ รุ่นนี้จะไม่ได้เป็นคลัตช์น้ำมันจะเป็นคลัตช์สายแล้วแต่พี่เขาไปแปลงคลัตช์น้ำมันมานะครับ ติดตั้งจากโกกาลาดต้องบอกว่า ในเมืองนี่ขับขี่นุ่มมือไปต่างจังหวัดก็นุ่มมือจริงๆ แทบไม่ต้องใช้คลัตช์เลย เพราะว่ามี quick shift เตะ quick shift เอาก็ได้แต่ย้ำนะครับว่า quick shift ควรจะเตะที่เกือบเกือบ redline จะดีที่สุดนะครับ ขับธรรมดาบีบคลัตช์เอาดีกว่านะครับผมเพื่อเป็นการ safety เครื่องยนต์ ถ้าใช้ quick shift ควรจะขับรอบเร็วๆนะครับผม โอเค ตัวรถเนี่ยค่อนข้างจะสวยตำหนิแทบจะไม่มีเลย มีไอไฟเลี้ยวห้อยๆเหมือนตุ้มหูเนี่ย เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนให้ใหม่ หรือถ้าผมไม่เปลี่ยนใหม่ ผมจะแปลงยัดเข้าไป ซึ่งก็จะชิดชิดแบบว่าง่ายกว่าเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นจอสีจะมีไฟที่เป็น LED running light เนี่ยอยู่ตรงกลางเห็นไหมครับ นี่เลย รอๆเลยจะเป็นเขี้ยวแดคูล่าซึ่งไฟตัวนี้เป็นตัวใหม่จะไม่เหมือนกับตัวเก่า ซึ่งตัวเก่าจะมีไฟข้างๆ ข้างๆ แค่นี้นะครับ เดี๋ยวให้ฟังเสียงก่อนนะครับผม นี่อ่ะขอบอกทีหนึ่งก่อนฟังเสียง ไฟฉุกเฉินปึ๊กเห็นปะ กดแล้วติดทันที แต่ถ้าเป็น Gen 1เนี่ยต้องกดไฟเลี้ยวซ้ายค้าง ซึ่งเรียกมาช้า บางทีเวลาเราเจอเหตุการณ์ฉุกเฉินนะกว่าไฟขอทางจะมาเนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ทันการนะครับ แต่อันนี้คือกดปุ๊บเขาสามารถติดได้เลยในทันทีมาฟังเสียงกัน โอ้โห นี่คือท่อเดิมนะครับ นี่คือท่อเดิมต้องบอกว่าลั่น ทะเบียนให้ 821 ไปด้วยครับ ทะเบียน 821 ตรงรุ่น ยางยังใหม่นะครับ ยางหลังยังใหม่ แต่ยางหน้ามีแตกนะครับ นิดเดียวนะครับ เนี่ยคือท่อเดิม ใหม่ๆนะครับ ดู mark คอก่อนได้นี่ mark คอครับ ประมาณนี้เห็นไหม มีบอกความร้อนเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือเครื่องเย็นๆนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องก่อน ต้องดับเครื่องก่อน เดี๋ยวพูดไม่รู้เรื่องนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไมโครโฟนสายไมค์เสือกเสียเสือกหาย เอาละเดี๋ยวมาดูนะครับ Ducati M821 Performance ถ้าหลายๆคนยังไม่รู้ รถขี่ง่าย และด้วยความที่มันขี่ง่ายไปอีก เราสามารถปรับโหมดมันได้ตรงนี้ สำหรับมือใหม่ที่เคยขี่แค่แบบ Sonic 125 CBR 150 Ninja 400 หรือไม่เคยขี่รถมีคลัตช์เลย ถ้าคุณขี่รถมีคลัตช์เป็นคุณขี่ได้เพราะอะไร เพราะมันมีโหมดนะครับสำหรับ 3 โหมดสำหรับมือใหม่ อันนี้สปอร์ตเห็นไหมครับ ABS Ducati Traction Control ค่อนข้างที่จะน้อย คือรถจะไม่มีระบบช่วยเหลืออะไรเลยนะครับสำหรับโหมดสำหรับมือเก่าที่ขี่มาบ่อยๆแล้วนะครับ รถจะแรงมากๆ คือถ้ากระแทกปุ๊บนี่วาร์ปเลยนะ เราไปดูนะครับสำหรับโหมด Urban คือสำหรับโหมดมือใหม่นะครับ ABS Ducati Traction Control เนี่ย ช่วยเหลือค่อนข้างเยอะทุกอย่างบอกหมด แล้วก็ตัวรถเนี่ย ตัดเขาเรียกว่าอะไรตัดความเร็วลง reduce ลงเหลือประมาณ 50% คันเร่งไฟฟ้าจะตอบสนองค่อนข้างช้าเพื่อ safety ผู้ขับขี่มือใหม่ที่ยังขับไม่แข็งยังขับไม่เก่งนะครับ ตัวรถเนี่ยค่อนข้างที่จะฉลาดสำหรับใครที่อยากมี Ducati ไม่อยากได้ตัวเล็กไป ไม่อยากได้ 400 ไม่อยากได้ 795 ไม่อยากได้ 796 เพราะเก่าไปกลัวจะซ่อมเยอะกลัวจะซ่อมอะไร และไม่อยากได้แบบแรงๆ เหมือน V4 ที่มันขี่ยากขับในเมืองยากทุกวันเนี่ย 821 ตอบโจทย์มากที่สุด Hyper ก็สูงเกินไปนะครับ ตัวรถเบาะสูงไหมผมบอกว่าเลยว่าไม่สูง หรือ ถ้าคนสูงขี่ได้ เพราะอะไรเบาะสามารถปรับได้ 2 ระดับ อันนี้อยู่ในระดับสูงเราสามารถปรับอีกระดับหนึ่งได้โดยการเอาเดือยลงมา อันนี้ผมถือมือเดียวนะ มันแกะลำบากนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู ในถ้าคันที่อยากดูเดี๋ยวผมจะวิดีโอคอลให้ดูนะครับผม อันนี้เป็นอะไรที่ง่ายมากตัวรถทรวดทรงเหมือนจะใหญ่นะ แต่พอขี่จริงคันมันเล็กนะครับ มันไม่ได้ใหญ่เลย อันนี้เบาะเขาจะเรียวเห็นไหมครับ เบาะเรียวพอเราเอาขาลงขาเราสามารถโดนพื้นได้มากกว่าเดิม จิกพื้นได้มากกว่าเดิม ตัวรถถังน้ำมันมีการ minor change แล้วนะครับ จะเป็นถังเล็กกว่าเดิม จะไม่อวบเหมือนรุ่นที่แล้วที่จะอ้วนเลย ตอนนี้ก็คือถังเนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะเพรียวบาง แต่ยังล่ำบึกอยู่นะเหมือนนักกล้ามที่กล้ามชัดๆประมาณนี้ป้ายทะเบียนเลข 821 ตรงรุ่นให้ไปเลยนะครับ ตัวรถ แทบไม่มีของแต่งอะไรเลยนะครับผมอันนี้ เดี๋ยวกาดหม้อน้ำตรงนี้ผมจะแกะออกไปนะครับผม จะเป็นประมาณนี้สำหรับรถไม่เคยล้ม ไม่เคยชน ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนัก และไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเบา ส่วนไฟเลี้ยวตัวนี้ทำไมมันหัก เพราะมันเป็นยางนะครับเนี่ย มันจะเป็นรุ่นเนี้ยใครซื้อมามันจะเป็นแทบทุกคันเลย เป็น defect ออกจากโรงงานนะครับ ที่ว่ามันชอบขาด ใช้ไปมันชอบขาดนะครับ ส่วนมากผมจะตัดตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ตรงนี้ยัดเข้าไปเลยจะให้อู่เขาทำให้นะครับผม รับประกัน 1,000 โลหรือ 1 เดือน หรือส่วนใดส่วนหนึ่งถึงก่อน คันนี้ราคา 264,000 บาทสำหรับเงินสด แต่ถ้าไฟแนนซ์ขาย 274,000 บาทอ่ะเกือบจะ 20,000 แล้วนะครับ ก็ออกรถได้ทุกอาชีพ ดาวน์เริ่มต้น 20%ออกรถจบ 0 บาท ออกรถจบ 0 บาท เป็นการดาวน์ที่ 20%นะครับ ผ่อนเดือนละประมาณ 6,000 กลางกลางบาท คันนี้ special อีกนิดนึง แถม AGV 1 ใบ ไฟแนนซ์ผ่านรับรถ เดี๋ยวขี่ตามผมไปเลยที่ Hachi Rider Shop นะครับ เดี๋ยวพาซื้อ 1 ใบ ไม่เอา AGV เอาเป็นเงินสดก็ได้ ไม่เอาเป็นเงินสดจะเอาอะไรก็ได้ในงบ 7,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้เดี๋ยวสตาร์ทได้ฟังอีกรอบนึงสำหรับท่อเดิม โคตรลั่น เดี๋ยวเปิดให้ก่อน มาสตาร์ทได้ฟังครับ นี่ เดิมๆยังลั่นน่ะ คือเสียงมันทุ้มๆอ่ะ อุณหภูมิได้ยังหว่า เดี๋ยวจะเบิ้ลให้ฟังนะครับ อุณหภูมิประมาณ 42 องศา เป็นประมาณอย่างนี้ เงื่อนไขการออกรถนะครับ ขออายุงาน พนักงานบริษัทอายุงาน 6 เดือนขึ้นไป เงินเดือน 17,000 บาท ออกรถจบ 0 บาท 20%ผ่อน 6,000 กลางกลางบาทนะครับ สำเนาบัตรประชาชน 3 แผ่น สลิปเงินเดือน 1 แผ่นนะครับ ผมสามารถต่างจังหวัดสามารถเซ็นได้นะครับ มัดจำ 5,000 บาท เราจะมีไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ห้ามติดแบ็คลิสต์ห้ามติดบูโรห้ามติดแท็กซิ่งกรณีมีแบ็คลิสต์บูโรแท็กซิ่งผมจะทำการยึดมัดจำนะครับผมสำหรับอาชีพอิสระออกได้ทุกอาชีพขอแค่มีสำเนาบัตรประชาชน 3 แผ่น statement ย้อนหลัง 6 เดือน แล้วก็มีหน้าร้านชัดเจนสำหรับใครที่ขายของผ่าน Facebook หรือทำงานอะไรก็แล้วแต่ที่แสดงให้เห็นความชัดเจนถึงรายได้ ผมช่วยทุกคันนั้นทุกเคส โทรติดต่อ 0902357080 ดูรถวิภาวดี 42 งามวงวาน 54 วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ